ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะร่มจำเป็นมากนะคะ แต่ร่มเปียกๆจะนำขึ้นรถก็จะทำให้รถเสียหายได้ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เพื่อนๆจะต้องมีร่มติดรถใช่ไหมคะ แต่เวลาใช้แล้วนำขึ้นรถน้ำเปียกๆก็จะทำให้รถเราเสียหายได้ วันนี้ยายแมวจะชวนเพื่อนๆมาทำที่เก็บร่มสำหรับร่มที่เปียกนะคะ เปียกแค่ไหนก็สามารถเก็บได้และไม่ทำให้รถเราเสียหายนะคะ ด้วยวัสดุเหลือใช้ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ วัสดุของยายแมวก็คือขวดน้ำค่ะ เราจะใช้ขวดน้ำนะคะ แต่เป็นไซส์ใหญ่นะคะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเชือกนะคะ เชือกอะไรก็ได้ที่ใช้ผูกและมัดได้นะคะ เรามาลงมือทำกันค่ะ อันดับแรกเราก็จะเอากาวออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเจาะรูด้วยหัวแร้งก่อนค่ะ ฝั่งหนึ่งนะคะ เจาะไปเลยค่ะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงข้ามกันเลยค่ะ พอเราเจาะรูทั้งสองข้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดบริเวณนี้เลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วจำได้ไหมคะว่ามีวัสดุอย่างหนึ่งคือเชือกค่ะ เราก็จะนำเชือกมาร้อยเลยค่ะ ร้อยรูที่เราเจาะนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปห้อยที่รถกันเลยค่ะ ไปค่ะ หลังจากเราได้มาแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแขวนแบบนี้เลยค่ะ ร่มที่เปียกฝนมานะคะ เราก็ใส่ไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำที่เปียกร่มมาก็จะหยดลงในนี้แล้วไม่หยดลงพื้นบนรถของเราทำให้รถเราไม่เสียหายได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกับเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะคะยังไงต้องมีร่มติดรถกันค่ะ